สวัสดีค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นายไมตรีอินทุสุตท่านมีนโยบาย ตรวจเยี่ยมหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดพะเยา ในวันนี้ท่านได้มาตรวจเยี่ยม หมู่บ้านกองทุนแม่ของอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาจำนวน2หมู่บ้าน จุดแรกคือบ้านหัวนาหมู่ที่7ตำบลทุ่งกล้วย บ้านที่2คือบ้านทุ่งกล้วยหมู่5ตำบลทุ่งกล้วย วัตถุประสงค์ของการตรวจเยี่ยมในครั้งนี้เพื่อติดตามผลการดำเนินงานและ ขับเคลื่อนการดำเนินงานของ หมู่บ้านและชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดพะเยาค่ะผ่านมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้ดำเนินการตรวจเยี่ยมไปแล้ว 20 หมู่บ้าน ซึ่งในเป้าหมายท่านมีความประสงค์จะตรวจเยี่ยมครบทุกหมู่บ้านคือ 125 หมู่บ้าน
สวัสดีครับผมนายธงอุปนามประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหัวนาหมู่ที่7ครับ ก็บ้านหัวนานี่ก็ได้รับทุนพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549จำนวน 8,000 บาท และ ชุมชนก็ได้นำเงิน 8,000 บาทนั่นได้เข้ามาทำเป็นทุนนะครับเป็นทุนในการ ทุนศักดิ์สิทธิ์นะครับแลกเงินขวัญถุงและนอกจากนั้นก็ไม่ทุนศรัทธาก็มีเจ้าบ้านนี่ได้จัดผ้าป่าสมทบ และก็ได้ จัด บริจาคสมทบคนละ2 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ และหลังจากนั้นมานะครับคณะกรรมการก็ได้จัดทุนปัญญาโดยการจัดทำเสื้อนะครับให้กับพี่น้องชุมชน และก็ได้เงินมานะครับ 20,000 กว่าบาทนะครับและก็หลังจากนั้นมาก็ได้ นำเงินที่ได้เนี่ยครับมาทำกิจกรรมของกองทุนแม่นะครับก็มีการตรวจปลาขุนน้ำแล้วก็ ส่งสนับสนุนกีฬา ต้านยาเสพติดของเยาวชนแล้วก็สนับสนุนชุดชลบและปปลเฝ้าสังเกตการภัยต่างๆ ทั้งปัญหายาเสพติดนะครับแล้วก็ช่วยเหลือสงเคราะห์นะครับบ้านผู้สูงอายุหนึ่งหลังสนับสนุนไปนะครับและนอกจากนั้นนะครับก็ยังได้สนับสนุนกลุ่มอาชีพในหมู่บ้านเป็นต้นว่ากลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง และก็กลุ่มสมุนไพรชุมชนนะครับปัจจุบันนี้มีเงินกองทุนอยู่ 36,774 บาทครับผม
ครับสวัสดีครับผมนายสุพจน์ชาญเวชพัฒนาการอำเภอภูซางนะครับ สำหรับการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินของอำเภอภูซางนะครับเรามีกองทุนแม่ทั้งหมด17กองทุนนะครับขณะนี้เราจะมีการดำเนินการให้ทุกกองทุนนะครับใน17กองทุนมีการจัดกิจกรรมอยู่2กิจกรรมใหญ่ๆ ในปี 2555 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติขององค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสที่พระองค์ท่านจะมีพระชนมายุครบ 80 พรรษานะครับ กิจกรรมที่หนึ่งก็คือเราจะมีการจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ พัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ กิจกรรมที่ 2 ก็คือเกี่ยวกับการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา มาให้ประชาชนในหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยนำไปดำเนินวิถีชีวิตประจำวันนะครับ ทุกหมู่บ้านเป็นประจำครับผม
พี่น้องครับที่มาเยี่ยมเนี่ยเพื่อหนึ่งให้กำลังใจพี่น้อง แต่ก็หลบไปเลย มาดูมันยิ่งใหญ่ ผู้ว่าไม่ใหญ่ผู้ว่าเป็นภาคส่วนเดียวกัน เมืองชายแดนเนี่ยมันต้องมีอะไรที่แตกต่าง
มีสุพจน์สารเวชนะครับเป็นพนักงานทาง
เจ้าในตัวแทนของหมู่บ้าน
วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ
ทุ่งกล้วยหมู่ที่5เจ้า
พระธรรมนะครับที่ได้มา
เจ้าขอขอบคุณท่านผู้ว่าที่มาเยี่ยมเยือน
ช่วยเยี่ยมเยียนวันนี้นะครับนี่ครับการบ้าน
หมู่เจ้าเจ้าขอขอบคุณเจ้า
ก็เป็น บ้านเรานะครับ
สวยสวยยิ้มหวาน
ยิ้มเลยเจ้า
ยิ้มกันหนึ่งสองสาม